ไปแล้ว พูดไปเลยแล้วก็ถ่ายไปนู่น
ครับตอนนี้ก็พามาชม บริเวณนะพระอุโบสถรอบพระอุโบสถทางวัด สระมณีเนี่ยแห่งที่นี้นะครับ ก็ชมนะฮะว่ามีสถานที่ สวยงามนะครับของพุทธศาสนาเราที่สร้างไว้ นะครับ ก็มี พญานาคนะครับก็พญานาคอยู่รอบพระอุโบสถนะครับ แล้วก็ มีที่เนี่ยเขาเรียกสระมณี นะครับสระมณี ก็จะได้ ถ่าย ให้ท่านได้ชมกันนะครับ ดูฮะมีสถานที่นี่คือ บ่อสระนะครับสระมณีถึงได้ตั้งชื่อว่า วัดสระมณีนะครับนี่พระอุโบสถนะครับ พระสดเราก็ได้มา พาชมว่าความสวยงามนะฮะ ดูนะครับนะครับของพุทธศาสนาเรายังมีฮะ นี่ดูนะครับ แล้ว ท่านใดนะครับที่ อยากจะมาชมหรืออยากจะมาร่วมทำบุญนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันสวยงามอย่างนี้ก็ แล้วแต่ครับแล้วแต่คนมีจิต ศรัทธาหรือมุ่งหมายที่ตั้งใจมาครับก็อาจจะมีโชคมีลาภกลับไปกันนะฮะ เห็นบางท่านที่มาเขาก็ประสบโชคประสบชัยกันมากมาย ครับก็เลยพามาชมนะครับความสวยงาม นะฮะ ความสวยงามนี้ คือว่า ดูจากกล้องอาจจะ ไม่สมใจหรือจะไม่ชัดเจนอย่างไรก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสก็ขอเชิญทุกๆท่านหรือ FC ทุกท่านนะครับ มาดูด้วยสายตาตนเองนะฮะจะได้ ชมความสวยงามของพระอุโบสถแห่งวัด มณีนี้นะฮะวัดสระมณีนี้ดูนะครับว่า นี่มองในมุมกว้างนะครับมองมุมกว้างถ่ายไปถึงนู่นตั้งแต่ต้นโบสถ์จนถึง ครับจนถึงนะฮะ จนถึงท้ายโบสถ์นะครับมี ทัศนียภาพที่สวยงามนะครับ นะฮะดู ความสวยงามของพระอุโบสถนะครับ ก็มีสัญลักษณ์ของ สมเด็จพระสังฆราช องค์ เดิมที่ผ่านมาคือสยสสนะก็เป็นสัญลักษณ์ของพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชนะฮะ องค์ที่ ได้ เรียกว่ามรณภาพไปนะ ทางวัดบวรนิเวศนะ หรือพระญาณสังวรที่เขาเรียกกันนะครับ นะครับผมก็ พาชมนะฮะตอนนี้ก็มีผู้ศรัทธา นะลูกศิษย์ลูกหาได้มา สักการะบูชากันพอสมควรนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยวัน ส่วนใหญ่วันเสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์จะมีเยอะนะฮะมีมามากมาย ผมพากลับนะครับพากลับ มาดูย้อนกลับมาดูทางเก่า ว่าความสวยงามนะฮะนิดหนึ่ง โอ้โห เนี่ยมีต้นลมโพนะครับ นี่คือบริเวณทั้งหมดนะครับ มาชมนี่อันนี้คือด้านทางซ้ายนะครับของพระอุโบสถ มีความสวยงามก็จะเห็นพระพรหมพระพิฆเนศนะครับ มานะครับก็มี ผู้มาสักการะบูชาแห่งพระอารามอย่างนี้ กันทุกวันฮะต่อเนื่อง นะครับ สมที่ สร้างเอาไว้นะฮะ ดูนะครับ มีพญานาคทำไมท่านเห็นพญานาคสีต่างๆกันนะครับ มุมหนึ่งสีเหลืองมุมหนึ่งสีทองมุมหนึ่งสีขาวอีกมุมหนึ่งสีดำ ก็เป็นแต่ละพญานาคแต่ละองค์นะครับ ที่ทางเขาเรียกว่าอะไรอะ ทาง เขาเรียก ดึกดำบรรพ์หรือจะเป็นทาง พุทธศาสนาได้กล่าวถึงไว้นะ ในโลกธาตุว่าองค์พญานาคนั้นเป็นผู้ดูแลพระศาสนามาเป็นนับ ไม่รู้กี่กับกี่กันนะครับพุทธเจ้าทุกองค์ก็ได้รับความดูแลจาก พ่อพญานาคต่างๆนี้ออกมา จึงได้เกิดนิมิต ของ ผู้สร้างนะฮะว่า องค์พญานาคต่างๆนั้น จะมีสีสันแตกต่างกันนะไม่ใช่ มีสีองค์เดียวสีเดียวนะ มีหลายสี ครับด้านหน้าก็มีทั้งพ่อ พญายมนะฮะพ่อเวสสุวรรณหรือ จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่เป็น องครักษ์ของพ่อเวสสุวรรณนะครับก็ เราจะเรียกอีกทีก็เรียกว่ายมทูตหรือไงเนี่ยพระผู้เมตตา นะครับแล้วก็มี พ่อเวสสุวรรณนะที่พวกเรานับถือกัน นะครับก็มีเนี่ยความสวยงามนิมิตลูกใหญ่ สร้างไว้นะพระอุโบสถนะครับ เป็นไงครับสวยงามไหมครับผมเดินมาจะรอบแล้ว นี่ครับเห็นไหมฮะพญานาคมีสีหลากสี มีทั้งหลากสีมีสีเดียว นะครับ นี่ครับ พุทธเจ้านี่เป็นรูปธรรมจักรนะเป็นสัญลักษณ์แห่งพุทธศาสนาเรา นะครับเมื่อกี้ให้ดูทาง ด้านหน้าแต่นี้ผมมาอยู่ด้านหลังนะครับด้านท้ายก็ส่งไปให้ดูอีกนะ ครับมีข้างหน้านู้นก็มี เขาเรียกว่าพ่อพิฆเนศทรงเป่าสังนะครับ เป่าสังนะ มีพระหัตถ์ ถือสังนะ พระพรหมทรง ประทานพรนะครับ นี่ครับเมื่อกี้ถ่ายไกลนี่มาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆเลย ให้ชมกันนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับบรรดา FC ทั้งหลายนะฮะ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเพราะเหมือนท่านอาจารย์สมชัย <laughs> ก็เลย เชิญชวนนะครับเนี่ยมาสีหลากสีแล้วก็มาพบสีเขียวเข้มอีก หลักนึงฮะคือองค์พญานาคที่ ข้างบนพระอุโบสถก็มีรูปปั้นสวยงามประดิษฐานสวยงามนะมีติด เพชรติดดินนาติดแก้วมณีนะมีพระราหูอยู่รอบพระอุโบสถนะครับ สวยงามครับสวยงามนะ ก็เป็นวัดอีกแห่งหนึ่งนะฮะในรู้สึกจะอยู่จัง น่าจะอยู่ พื้นที่เขตจังหวัด อุดรติดต่อกับขอนแก่นนะที่ว่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ เมื่อกี้ก็ผมก็ไม่ค่อยทราบข้อมูลเท่าไหร่หรอก พอดี ท่านอาจารย์ท่านได้ให้ มาลองเทคดูว่า จะ บรรยายได้ดีไหมก็เลยถือว่าเป็นมาเรียนศึกษางานกับอาจารย์ท่านแหละครับก็เป็น ผู้ให้ความเมตตานะครับ ให้มาถ่ายเดินถ่าย ให้บรรดา FC ทั้งหลายได้ชมและได้ดูกันนะครับ ยังไงก็ขอเชิญชวนนะครับบรรดา ท่าน FC ทั้งหลายนะครับ ท่านชอบหรือท่านศรัทธาหรือมีจิตอยากจะมาอาจารย์สมชัยได้ครับก็ มาบางทีงานบุญงานอะไรก็จะเชิญชวนมากันนะครับ ที่ใดมีที่สวยๆงามๆ ก็จะเชิญกันมาให้ดูมาให้ชมกันแล้วก็นำเสนอแล้วก็จะได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันทุกๆท่านทุกๆคน นะฮะ ผมเดินกลับมาที่เก่าแล้วครับมาให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับ สระมณีเนี่ยอยู่หน้าโบสถ์นะครับอยู่หน้าพระอุโบสถหรือพระอุโบสถก็มีหลวงพ่อพระอุปคุต ที่ทรงลงไปเมืองบาดาลสมัย ท่าน ตามพงศาวดารของพุทธศาสนาเรานะเขาเรียกพระอุปคุต เหตุที่ท่านลงไปก็ท่านไปโปรดเมืองบาดาลนะฮะ ตามโบราณประวัติการที่ผ่านมาครับนี่คือวัดสระมณี ครับที่นี้คือสระมณีเฉยแต่ชื่อวัดชื่อสระมณีครับผมนี่ ก็ สุดแล้ว นะครับ ท่านอาจารย์ เนี่ยอาจารย์นั่งอาจารย์สมชัยท่านนั่งอยู่นู่นกับคุณตะเวนก็บรรดา ลูกศิษย์ลูกหามานั่งกราบคารวะอยู่หน้าปู่โคตรพอดี ปู่โคตรก็ว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับมาขอพรขอบุญขอบารมีนะครับร่วมกันได้นะครับทุกๆท่าน ครับผม เนี่ยนะครับเนี่ยอาจารย์สมชัย
ไปบ้านอื่นไปเที่ยวที่ไหนครับ
ครับผม
ที่ไหนมา
เดินไปรอบพระอุโบสถแล้วก็บรรยายไปทั่วเลยครับให้ FC ได้ฟังกัน
เหรอ โอ้บรรยายแล้ว ให้ทุกคนเข้ามาเที่ยวมาร่วมทำบุญ
ครับ ครับเชิญชวนหมดแล้ว
แล้วก็ทุกคนจะได้เห็น ไปฝากไปเฮ็ดหู้แล้วก็ฝากไปเฮ็ดเลยสะพานมีเพิ่นบอก
ครับ ครับ นี่เลยครับเนี่ยอาจารย์สมชัยผู้นำมานะฮะ
วันนี้เราถือโอกาสมาเยี่ยม ลูกหลานบริวารแล้วก็มาถวายของปู่โคตรด้วย แล้วก็ท่านก็ให้มาแล้ว อยู่ในมือนี่เห็นไหม
เห็นไหม
เห็นมือในมือ ก็อยู่ในมือนี่แหละ
ครับ
ที่ท่านให้ไปแล้วเราไม่ล่ำไร
ครับ
ถ้าใครอยากได้ก็ต้องมาเอง
ครับ
นะครับโอเคนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับครับ
ท้าวมหาพรหม
สวย ฝั่งนู้นปางยืนฝั่งนี้